สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับ คืนนี้คืนวันจันทร์นะครับ มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับ เลือกมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่นะครับ เป็นฟุตบอล แชมเปี้ยนชิพนะครับ เป็นเกมรอบเพลย์ออฟอีกหนึ่งคู่นะครับ เป็นการพบกันระหว่าง คาร์ดิฟเจอกับฟูแล่มนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้เตะไปแล้วหนึ่งคู่นะครับ ก็คือโซนซีกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ เป็นเจ้าบ้านโซนซีที่เฉือนชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เจอกันวันนี้ต้องบอกว่าสูสีนะครับ คาร์ดิฟนั้นผลงานช่วงหลังถือว่าเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับ สามเกมหลังสุดนะครับ ในลีกพวกเขาชนะรวดนะครับ ชนะดาร์บี้ ชนะโบโร แล้วก็ชนะฮัน สามประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนฟูแล่มเองนะครับ ห้านัดหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับ ชนะสามเสมอสอง นัดล่าสุด นัดล่าสุดนะครับ ที่เสมอวีแกน หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ วันนั้นสกอตต์ปาร์เกอร์พักตัวหลักไว้หลายรายนะครับ ไว้เล่นเกมนี้โดยเฉพาะนะครับ ฟูแล่มนั้นแนวรุกมีอเล็กซานดรามิโตวิชนะครับ ดาวยิงเซอร์เบียนะครับ เป็นกองหน้าตัวเก่งนะครับ ในขณะที่คาร์ดิฟนั้นมีโรเบิร์ตแกสเซลนะครับ เล่นเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ คู่นี้เรทเปิดมาใครต่อรองนะครับ ผมชอบฟูแล่มมากกว่านะครับ ยังมองว่าฟูแล่มนั้นเป็นทีมที่มีเกมรุกที่ค่อนข้างที่จะดุดันนะครับ เกมรับที่เหนียวแน่นใช้ได้นะครับ วันนี้เชื่อว่า ฟูแล่มไม่แพ้นะครับ น่าจะบุกมาเฉือนเอาชนะคาร์ดิฟได้นะครับ ดังนั้นวันนี้เชียร์ฟูแล่มนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ท่านใดสนใจ อยากฟังทัศนะดีๆแบบนี้นะครับ Exclusive นะครับ ก็ทักแชทเข้ามานะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอด แอท ทีเด็ด เก้าศูนย์ เอส นะครับ แอด แล้วก็ตัว T D E D แล้วก็พิมพ์เลขเก้าเลขศูนย์ แล้วก็พิมพ์ตัว S มานะครับ คืนนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ